สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ทุกท่านเลยจ้า ตื่นเช้ามาอารมณ์ดีนะคะนี่ คุยกับตัวเองอีก ก็จะอัปเดตของน้องนะโมทุกๆวันนะคะ วันนี้อารมณ์ดีนะคะนี่ มีเสียงนะคะนี่ มีเสียงคุยดังเลย ต้องไปแอบแล้วนะคะนี่ วันนี้เจ้าลูกชายอารมณ์ดีมากๆเลยค่ะแม่แม่ แข็งแรงทั้งจิตกาย ทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจเลยนะคะ เล่นสนุกมากเลย ตื่นเช้าขึ้นมาอารมณ์ดีจัง โอ้ ทึ่งแล้ว ทึ่งแล้ว เห็นพี่ไก่มาแต่เช้าเลย ยังไม่มีเสียงนะคะนี่ ต้องแอบถ่ายนะคะนี่ ตื่นมาคุยสนุกเลย ดู สงสัยฝนจะตกแน่ๆ หนักแน่ๆเลยค่ะ นะโมตื่นเช้ามาอารมณ์ดีเลยค่ะนี่ ให้ภาพบรรยายเลยนะคะ เงียบไปแล้ว ชวนให้สาวแป้งมาเล่นด้วยนะคะไม่ยอมมาเลยสาวแป้ง ดู แต่ละท่านะคะนี่ คุยสนุกคนเดียวเลย แม่โมก็เฉยเลยนะคะนี่ สาวแป้ง เล่นอยู่มุมสาวแป้งนะคะนี่ สาวแป้งก็ไม่ยอมหันมาหาน้องเลยนะคะนี่ ดู <laughs> วิ่งมาในมุมนี้หาแม่แล้วจะชวนแม่คุยนะคะนี่ แม่ก็ไม่คุยด้วยนะคะนี่ แม่โมก็ไม่คุยกับหนูเลย ไม่สนใจแม่เลยนะคะเล่นคุยคนเดียวเลย ดู เล่นกับพี่นก ที่แท้เจอพี่นกนะคะนี่ มาเลยมาเลยมาเล่นกับน้ำโมเลย เงียบไม่เงียบโอ้เจอแล้วเจอแล้ว เจอพี่นกบินมาแล้วนะคะนี่ เอ้า พี่นกทำไมมาทักทายนะโมแต่เช้าเลยนะคะตัวเล็กๆนะคะนี่นะโมยังมองไม่เห็นนะคะนี่ ว่าพี่นกเร็วมากเลย วันนี้ช้างน้อย อารมณ์ดีแต่เช้านี่สงสัยฝนจะตกแน่ๆเลย ยังสนุกไม่หายนะคะตั้งแต่ต้นคลิปเลยค่ะ เอ้าเจอแล้วเจอแล้ว อู้ โอ้ พี่นกบินสูงจัง
นครสวรรค์ คือว่า
อารมณ์ดีจังเลย
แต่คือมันเอ้ยบอลมึงอยากไปแต่งไหน
ดีดแล้วค่ะนี่
ไอ้มันต้องเอาหลุดหลากมา
ดีดแล้วดีดแล้ว
มันเสียอยู่บนพอดีเนี่ยนะ
ขาหลักก็มันก็ดูบ่ดีเนาะ
เออเสียอยู่หน้าหลักก็
ขาหลัก ดีแล้ว
อ้าวเมโม
เสียอยู่นี่เนาะเขาจะไปทุกคนเราก็บ่ได้ก็ต้องมาหา
แต่ถามว่าผมชอบตรงไหนผมชอบทีเดียว
เราเดินเราเห็นแล้วเราบ่ไป
มันเนี่ย
คิดกัน
ไม่คนนั้น เขาก็ โทรให้
ช้างน้อยตกมันนะคะ
โทรอะไรโทรให้เขาปิ้ง
เอาอันนี้นะ
เออคนคุยกัน
นะโมตกมันแล้วนะคะวันนี้
แล้วก็พวกได้เปลี่ยนพาเบรกไป ข้างหลังอยู่ แล้วก็คุยกันเนี่ย
แต่ว่าเราเฮ็ดตลอดเพราะมันเราอยู่
แล้วลูกเขา
ฝนตกแน่ๆเลยค่ะ
แต่งรถลูกเลยไปแต่ง อะไรมอที่ตีไก่กับร้านตีไก่ก็มาส่ง
ของฝางเขา
ครับ
ดีดไปแล้ว นี่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยจ้าเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ
การหาไม่รู้จะเปลี่ยนใจเนาะ
สวัสดีจ้า